ประกาศรายชื่อคณะรัฐมนตรีแจ้งท่านผู้ชมแล้วนะประกาศเรียบร้อยไม่มีอะไรพลิกโผเลย ถูกไหม
ค่ะ
ไม่มีอะไรพลิกโผเลย โดยที่เลขาครม.เมื่อเช้านี้ คุณณัชจารีอนันตศิลป์ บอกว่า ประกาศโปรดเกล้าแล้วและประกาศราชกิจจาแล้วขั้นตอนหลังจากนี้ จะนำคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ เฉพาะที่มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเนี่ยเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ ในวันที่3 กรกฎาคม วันมะรืนนี้ใช่ไหม เมื่อถามว่าถ้าศาลมีคำวินิจฉัยคำร้องของสว คดีของนายกแพทองธารประเด็นคลิปเสียงจะเป็นอย่างไร เลขาครม.ก็ตอบกลางๆเนี่ย
ว่าต้องดูก่อนค่ะว่าศาลจะวินิจฉัยอย่างไรขออนุญาตยังไม่ออกความเห็น
ตกลงประกาศออกมาแล้ว รายชื่อคณะรัฐมนตรี เรียกว่าเป็นการปรับครม.เป็นแพทองธาร2ต่อเลย พิยุทธได้ค่าสปอนเซอร์จากวุ้นเส้นเท่าไหร่ นี่ด่าดูจะด่าไงจ่ายตังค์ให้ด่าเหรอ นี่ยังไม่นับนะเมื่อวานน้องสังเกตนะ
ค่ะ
พี่ไม่ได้คิดอะไรเลยคนเขายังรู้เลยไอ้พวกนี้เนี่ยแซะ
อ๋อ
คือพี่แค่ไปกินวุ้นเส้น
วุ้นเส้นต้มยำด้วย
โพส คนมาหาว่าพี่ ก็แปลว่าคนมองพี่ว่าเป็นคู่กรณีกับวุ้นเส้น
มีคนเขียนว่าหมายความว่าอย่างไรแปลให้ทีเห็นพี่ยุทธกิน
แต่คนจำนวนมากรู้
ใช่แล้วก็เลยมีคนไปเขียนตอบให้อะไว้เห็นนะคะ
คือ กิน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำวุ้นเส้น ต้มยำวุ้นเส้นที่พี่โพสไอจีน้องเห็นใช่ไหม
เห็นค่ะ
ต้มยำ
วุ้นเส้น
วุ้นเส้น ถัดจากนั้น ก็จะเป็น อะไรนะ มีคนบอกว่าพี่ยุทธยำวุ้นเส้นดีกว่า ใส่ตีนด้วย ตีนไก่เข้ากันมากเลย ยำวุ้นเส้นใส่ตีนไก่นี่โคตรอร่อยเลยนะ อันนี้ท่านผู้ชมไม่ใช่ผม ที่เข้ามาเม้นน่ะ ขณะเดียวกัน วันนี้ตั้งใจจริงๆเดี๋ยวจะกินเฉาก๊วย
ต้องชากังลาว
อากาศมันร้อน
ร้อนๆอากาศร้อนๆ
อากาศมันร้อน อ่ะ มาเร็วๆ น้องข่าวล่าสุดน้องอ่านข่าวหน่อย
อ๋อเมื่อตอน 8:55 น.ที่ผ่านมาค่ะนายกรัฐมนตรีและปัจจุบันท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะคะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์ค่ะจริงๆก่อนจะเริ่มการประชุมเนี่ยนักข่าวพยายามจะถามความรู้สึกนะเพราะวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะ ถามว่ามีการตั้งวอร์รูมติดตามการพิจารณารับหรือไม่รับคำร้องของศาลรัฐธรรมนูญด้วยไหมท่านนายกไม่ตอบค่ะ
นายกไม่ตอบ ถามว่า
ถามถึงการโปรดเกล้าแต่งตั้งครม.ชุดใหม่นายกก็พูดสั้นๆแค่บอกว่าอ๋อค่ะแล้วก็กล่าวต่อว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณหลังจากนี้ก็ต้องรอกระบวนการ
นักข่าวถามย้ำว่าในส่วนกระทรวงวัฒนธรรมมีการวางแผนงานรอไว้แล้วใช่ไหม
ท่านบอกก็เริ่มวางบ้างแล้ว
เหตุผลที่ตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมยังคงเว้นว่างไว้เป็นเพราะอะไรก็ไม่ตอบคำถามนี้ก่อนจะเดินขึ้นตึกบัญชาการไป
โทษนะครับ ถอยเลยนะครับถอยเลยนะครับ ครับตรงนู้นเลยไป โทษทีระวังล้มระวังล้มไปข้างหน้าเลยได้ไหม ระวังนะครับ พี่ไปมันจะล้มนะครับไม่งั้นมันไม่เห็น เอาเลยพี่ถอยก่อนเลยครับถอยก่อนเลยครับเลยพี่เลยครับ ไกลๆด้านหลังมีกล้องครับด้านหลังมีกล้องครับด้านหลังมีกล้องด้านหลังมีกล้องครับ ขอทางหน่อยเปิดเลย โอเค พี่ระวัง
ใหญ่มาอยู่ พี่ถอยไปหน่อยถอยไปเลย
โอเคครับไปนะครับเปิดนะครับนะครับ
อย่างไรก็ตาม เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลง ให้รัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่ง และ ให้แต่งตั้งใหม่ แต่ที่แต่งตั้งใหม่เนี่ยยังไม่ได้เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ ก็ยังถือว่ายังไม่มีสิทธิ์ ยังไม่ได้ทำหน้าที่เพราะฉะนั้น วันนี้ ที่พ้นจากตำแหน่ง ก็จะเข้าประชุมครม.น่าจะไม่ได้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัย พอให้พ้นจากตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหม ขณะที่ตำแหน่ง ในส่วนของรองนายกกับรัฐมนตรีมหาดไทยต้องรอเข้าเฝ้าก่อนถูกไหม
ค่ะ
คุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ก็เช่นเดียวกัน แม้ตำแหน่งใหม่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการศึกษาธิการ คุณอิทธิศิริทัตยากร
พ้นจากรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรค่ะ
อันนี้พ้นไปเลย
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
คุณลูกเข้ามาแทนเนี่ย
ใช่คุณอรรถกรมาเป็นรัฐมนตรีว่าการค่ะ
รัฐมนตรีว่าการอ๋อแปลว่านี่อีกคนหนึ่งนอกจากคุณพิชัยใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณอิทธิก็คือพ้นเลย
คุณพิชัยฤทธพันธ์ก็พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีพาณิชย์ คุณสุดาวรรณหวังกิจสุภกิจโกศลก็พ้นจากรัฐมนตรีว่าการวัฒนธรรม แม้จะมีตำแหน่งใหม่เป็นรัฐมนตรีอว คุณเดชอิศขาวทอง
พ้นจากรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขค่ะท่านมาเป็นช่วยมหาดไทยแทนนะคะ
ทั้ง6คนจะไม่สามารถเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ โดยที่คุณภูมิธรรม พ้นจากตำแหน่งรองนายกไปด้วยทำให้ณเวลานี้ ก่อนจะถึงวันที่จะเข้าเฝ้าถวายสัตย์ ก็ถือว่าคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคมนาคมซึ่งท่านเป็นรองนายกลำดับต่อจากคุณภูมิธรรมก็จะปฏิบัติหน้าที่รองนายกรัฐมนตรีแทน
นี่ฮะท่านผู้ชมและถ้ากรณีศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องและสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ของคุณแพทองธาร
อาจจะต้อง
ก่อนจะเข้าเฝ้าเนี่ย
คืออาจจะทำให้คุณสุริยะเนี่ยต้องรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีด้วยเพราะคุณภูมิธรรมพ้นไปแล้วนะคะ ถ้ายังไม่ได้มีคำสั่งแต่งตั้งโปรดเกล้าลงมา
หมายถึงถ้ายังไม่ได้เข้าเฝ้า
ถ้ายังไม่ได้เข้าเฝ้าขออภัยค่ะ
ต้องคณะรัฐมนตรีจะปฏิบัติหน้าที่ได้ต้องเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ
เข้าเฝ้าถวายสัตย์ก่อน ค่ะ
ท่านผู้ชม